รู้สึก ดีใจแล้วก็รู้สึกว่า โชคดีเป็นความโชคดีของทีมภูเก็ต เอฟ ซี แล้วก็เป็นความโชคดีของ ชาวภูเก็ตคนภูเก็ต เพราะว่าทีมอัลเมเรียเนี่ย ได้ข่าวว่ามาอุ่นเครื่องเมืองไทยก็เขาอุ่นเครื่องแค่สองทีม คือมีทีมเมืองทองกับทีมภูเก็ต หนึ่งในสองทีมก็มีทีมภูเก็ตก็ถือว่า เป็นความโชคดีส่วนตัวผมก็มีความยินดีแล้วก็มีความอยากเล่น อยากสัมผัสเกมกับเกมนี้ ก็มีความยินดีมากๆครับรู้สึก ยินดีแล้วก็รู้สึกดีใจเช่นกันที่ได้เล่น กับธีรศิลป์กับมุ้ยแล้วก็ได้เล่นกับทีมอัลเมเรียทีมชั้นนำจาก ลีกมาตรฐานจากประเทศสเปนใช่ไหมครับ ก็ก่อนหน้านี้ก็เคยเจอกันตอนธีรศิลป์เล่นเมืองทอง ผมก็เล่นให้เชียงราย แล้วก็อีกโอกาสหนึ่งก็ได้เคยเก็บตัวทีมชาติ คิงคัพด้วยกันอะไรเงี้ยครับ ถ้าถามส่วนตัวผมแล้วผมก็เข้าข้างทีมตัวเองมากกว่าอยู่แล้วอยู่แล้วแน่นอนเพราะว่า อยากให้ทีมของเราภูเก็ต เอฟ ซี เป็นฝ่าย ที่มีผลการแข่งขันที่เหนือกว่าอยู่แล้ว ก็คิดว่า รวม ถึงตัวผู้เล่นเพื่อนๆร่วมทีมและส่วนตัวผมก็คิดว่า มั่นใจ ผลออกมา ทีมภูเก็ต เอฟ ซี น่าน่าจะเป็นฝ่ายชนะหรืออย่างน้อยๆเนี่ย เสมอแล้วก็เล่น ได้ใจคนดูด้วยครับผม